ร้นหาที่จะกิน
ทุกวิถีทาง ที่มนทิลาจะต้องมัดหัวใจจักรพรรดิ สุรสิงห์ เพื่อยุติสงครามระหว่างลานาไทย ชีวิตสามีเป็นที่รัก แผ่นดินลานาไทยอันเป็นบ้านเกิด ไม่ว่าความตายจะอยู่ตรงหน้าของมนทิลา เธอพร้อม ที่จะขันอาสาติดตามชมครับเมีย สงคราม กษัตริย์ชายชาตินักรบ ที่เกลียดด้วยความงามของสตรี ชะตาชีวิตของมนทิลา ขึ้นอยู่กับคมดาบของจักรพรรดิ สุรสิงห์เสียแล้ว เราพยายามสอดแทรกศิลปะการร้องการรำ นี่คือ ศิลปินคุณภาพบ้านเลขที่เก้า
มาส่งยิ้ม ไป เจ้าด้วย
คมดาบของจักรพรรดิสุรสิงห์
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
มนทิลาจะหยุดยั้งได้หรือไม่
อย่า ทำหน้าทำตาทะเลน อย่าอยู่เลย ตายไปเถอะ
เมื่อสุรสิงห์ได้สัมผัสเลือนล่างของมนทิลา
เมื่อใช้ พระหัตถ์ สัมผัส พัก แม่นางชะงัก ล้มงาย เจ้าของชีวิตร้องหวีดไหว พระวรกาย ล้มกลิ้ง แล้วใช้ แขนกอด กอด จะกระดิกทำไมเนี่ยคนสลบอยู่เออ แล้วใช้ แขนกอด สอดประกบ เมื่อยามสลบอยู่ใกล้ หัวใจเจริญ มันเกิดอะไร กระสับกระส่าย สุรสิงห์ เมื่อสอน รัก ปักจมราหู ก็อมดวงจันทร์ มีกรรมเทพ มาประทาน สุดยอดวิญญาณชายหญิง จะช่วย หรือจะช้อน ตอนรอนไม่รู้ ขึ้นบน ยีผู้ หมอน พิ ทหารทุกคน มีเมียได้ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วนะ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย หนึ่งสองสาม อืมเอา อย่างไงก็ขอวันแล้วกันนะ